สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้ปามาทำอะไร
มาชวน พี่มากินสละอินโด
เอาหยิบสละอินโดขึ้นมากินเลยเอาฉีกกินสักชิ้นหนึ่งพอ ลูกมันใหญ่ ค่อยๆแกะนะเดี๋ยวมันจะหล่นพื้นแล้วก็ที่เหลือใส่ชามนั้นเอาไว้ที่เดิม เอาดูกล้อง เป็นไงบ้างรสชาติ
เปรี้ยวๆหวานๆ
ดูกล้องค่ะดูกล้องค่ะเอากินเลยกินเลย เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเอาดูป้านี่ เอากินหมดชิ้นเลย กินหมดกินหมดชิ้นนั้นแหละเดี๋ยวป้าจะปิดคลิปแล้วเอา ดูกล้องหน่อยค่ะ เอาค่ะ บ๊ายบายหน่อย พอแล้ว